ปลั๊กไฟครับ ยี่ห้อทัสโด
โทชิโทชิโน่
TOSHINO
โทชิโน่
รุ่น
รุ่น ซี แอล ศูนย์หกสาม
โอ้มันก็ไม่ใช่เล็กนะครับดูใหญ่เหมือนกันนี่
ใช่ ซี แอล หกสาม ซี แอล หกสาม
กี่รูเนี่ย
หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรู
หกรูโอเค
หกรู
นี่เสียบมันให้
ที่บ้าน
ระเบิดเถิดเทิงเลย
ใช้หลายช่อง ทีวีเครื่องเสียงเกมพัดลม
มันใช้ปลั๊กไฟที่มีคุณภาพ
ของ TOSHINO ก็ ก็ ก็ได้นะ
อืม
ก็น่าเชื่อถือ
นี่ราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทเนาะ
ใช่
สั่งออนไลน์ครับ
ซื้อใน Shopee
Shopee ครับ
มันหนามากเลย
ของห่อให้ยังดีกว่าพัง
โอ้ ห่อให้อย่างดีเลยอะกล่องก็ดี ไอ้นี่ก็ดี
กล่องก็ยังใหญ่เลยนะ
อืม อือหือ อือหือ
อืม ไม่ได้ใช้นะวันนี้ ปลั๊กอีก อย่างดีเลยมันหกช่องเลย
คัตเตอร์มันไม่คมหรือแล้วโอ้
ยาวสามเมตร
หรือว่ามันหนา
มันหนา
สายยาวสามเมตร เพราะว่าพี่อยู่ใกล้ๆไม่ไกลเอาสามเมตรพอ ห้าเมตรเดี๋ยวมันจะเกะกะ
นี่มีปุ่มนะปุ่มเปิด
อืม
นี่ครับรองรับไฟขนาดสิบแอมป์ สองพันสามร้อย วัตต์
แกะ ดูว่าเป็นเบรกเกอร์จริงหรือเปล่า
แกะดูยังไงอ่ะ รื้อออกเหรอ
อะไรอะ อะไรของพี่หนึ่ง
เดี๋ยว
อืมอืมอืม
นี่ครับมีผู้ซ้ำเข้ามีผู้ชัดเจน นี่มีการลงทะเบียนรับประกันสินค้าด้วยนี่
โทชิโน่
ของแท้แน่นอน รับประกันสามปี นี่ไงนี่ไง
อะไรฟิล
ฟิว นี่ฟิวตรงนี้ ลองเสียบ test ดิเผื่อมันเข้า
อืม
รีเบเทสที่บ้าน นี่รุ่น ซี แอล หกสาม โอเค ดีไหมปึ๊กปึ๊กปึ๊กดีไหม
ปักปักดี
อืม แกะดู
แกะอะไร
ว่าเป็นเบรกเกอร์จริงหรือเปล่า
แกะดูที่ไหน
เนี่ยแกะ
เพื่อ ชัดชัยนี่
แกะยกประกันหายเลยนะ
ไม่มีใครบ้าแบบชัดชัยหรอกโอ้
อืม ไม่แต่รุ่นนี้ไม่มีโอ้นี่ไงมี แอล อี ดี ของนี่อยู่
ฮะ
นึกว่านึกว่ามี status ไฟบอกนี่รุ่น ใหญ่ๆนี่มันก็ มันก็กระจอกเกินนะไม่มี
อ๋อ ถ้าเปิดอย่างที่พี่ใช้อยู่มันจะเป็นไฟของที่ดวงตรงเนี้ยปึ๊กปึ๊ก
อ๋อนี่มัดรวมเลยเพื่อประหยัดหลอด
ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บเสียบผิดเสียบผิด
ปิดเลยใช่ไหม
อ้าวพัง
มี
ไฟน้อยใช่
ไฟเล็กมากเลย
อืม
โอเค
เราเอาอะไรเสียบดีวะ
นี่ เนี่ยลองเปิดดู
ไฟยุ่งเหยิงไปหมด ไอ้เครื่องอะไรโอ้
อืมเครื่องนั้น
นี่เหรอ
เครื่องนี้
นี่เหรอ อ๋อ
มันก็มีไฟติดอยู่นะเราลองดูนี่
อ่า อือหือ
มันแข็งหรือมันอะไร
อื้อหือ
พัง เปิดตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ปึ๊บ
โอเคเข้า
เข้าครับผม
อ่า
โอเคเข้ากันทดสอบเรียบร้อยครับ
ทดสอบรู ปึ๊บ
เข้า โอเคเข้า นี่เอาต้องรู้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> ก็ไหนๆแล้วอะไหนๆก็ไหน
นี่ TOSHINO
อ๋อไม่รู้นี่ไม่เข้าอ๋อเข้า อ๋อมัน
ๆตกใจมืด
อ๋อ
ไหนๆก็ test แล้ว
มีอ่านอยู่
เทสแม่งทุกรูเนี่ย
หืม